เคยไหมครับซื้อดอกไม้สวยๆมา แต่อยู่ได้ไม่กี่วันนะครับ ดอกก็ร่วงใบก็เหลืองนะครับ ทั้งๆที่เรารดน้ำตลอดนะครับผม สวัสดีครับ ปัญหา 90% ไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ แต่อยู่ที่ดินที่เราใช้นั่นเองนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ TON NANAPHUN นะครับ จะมาแชร์สูตรดินทองคำนะครับสำหรับไม้ดอกกลุ่มรักแดดโดยเฉพาะนะครับ พร้อมสูตรปุ๋ยเบื้องต้นนะครับ จบในคลิปเดียวเลยนะครับผม ไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม สูตรของเราง่ายมากนะครับ ใช้วัสดุแค่ 4 อย่างนะครับ ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับผม ตัวที่1นะครับผมเป็นดินหมักใบก้ามปูนะครับผมที่ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวที่2ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผม กาบมะพร้าวสับก็จะเหมือนฟองน้ำนะครับ ช่วยให้เก็บความชื้นและไม่แฉะนะครับผม กาบมะพร้าวสับนี่แนะนำให้แช่น้ำก่อนนะครับผม เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ จากมะพร้าวนะครับผม ตัวที่3นะครับจะเป็นแกลบดิบนะครับ หรือเป็นแกลบเผาก็ได้นะครับผม ตัวที่4จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ แนะนำให้ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเครื่องปลูกของเรานะครับ ดินพอได้ดินที่ดีแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะไปหาอาหารของต้นไม้กันนะครับผม อาหารของต้นไม้ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยเบื้องต้นนะครับผมที่ให้ไปนะครับผม แต่อย่าลืมนะครับว่าสำหรับเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผม ถ้าเราจะเจาะจงแต่ละชนิด ก็จะมีคลิปแนะนำให้อีกทีนะครับผม แต่เบื้องต้นใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับจำแค่2สูตรนี้ก็พอนะครับผม สูตรที่1นะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ 16 16 16 นะครับ ตัวนี้คือปุ๋ยบำรุงต้นนะครับ ใช้บำรุงทั่วไปนะครับ หรือช่วงที่เราเพิ่งย้ายกระถางนะครับ เพิ่งตัดกิ่งนะครับ ให้ต้นเขาแข็งแรงนะครับผม ตัวนี้ใส่เดือนละครั้งนะครับผม ปุ๋ยสูตรที่2นะครับ เร่งดอกนะครับผม 8 24 24 นะครับ สังเกตว่าตัวเลขกลางนะครับ 24 นะครับ มันจะสูงนะครับ ตัวนี้คืออาหารสำหรับดอกโดยตรงนะครับ พอต้นเราแข็งแรงดีแล้วนะครับ อัดตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับผม ดอกมาดกแน่นอนครับผม นี่นะครับผม ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีเวลาผสมเองนะครับ หรืออยากได้สูตรที่เป๊ะแบบนี้นะครับผม ทองคำของเรานะครับ นี่ผสมสำเร็จพร้อมเลยนะครับผม รวมถึงปุ๋ยแบ่งขายทั้ง2สูตรนะครับ แวะมาคุยกันได้นะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม จำไว้นะครับ ดินดีปุ๋ยถึงแดดได้นะครับ ดอกมาเต็มแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ